ชอบบรรยากาศการในร่ำไม่ไรรวมวงกับเพื่อน
มึงเป็นอะไรของมึงเนี่ย
เฉียบ
นิ้วอะไร
มีนิ้ว อะไรอ่ะ มีนิ้วมา เฮ้ย อันนี้ใครอ่ะ
มึงใครเนี่ย ฮะ กูมากันแค่นี้
เอ้า
ผมยกให้เป็นคลิปวิดีโอแบบแห่งปีเลยนะ ปกตินะผมถ่ายเฉียบจบใช่ไหมผมก็จบก็ไปทำอย่างอื่นอะไรอย่างเงี้ยแต่อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเป็นครั้งแรกและครั้งเดียวที่ผมแบบนั่งดูคลิปเนี้ยเป็น10 รอบเลย มึงใครเนี่ย สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับอะไรเลยยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PRIMKUNG เฉียบ เฉียบ149 6 ล้าน subscribe อะยา เวอร์จัด เวอร์จัดไม่เสียแรงเลยนะที่ไปจ่ายเว็บปั๊ม sub อะ คนแม่งทักมาในอินสตาแกรมพี่ปั๊ม subscribe เว็บไหนอะครับโอ้โหแรงมากมึงพูดแรงไปปะเนี่ย พร้อมต้องคุยเยอะมาเข้ารายการเลยที่ชอบคนไหนเข้าไป follow เข้าไปติดตามผลงานนะครับ
อย่าทำน้องตองอย่างนั้นสิหลวงพี่
อาจารย์เอาเขาเนี่ย
อย่าทำน้องตองอย่างนั้นสิหลวงพี่ คนมันเยอะแยะนี่มันบนสันเขื่อนนะหลวงพี่ ไม่เป็นไรหรอกน้องเดี๋ยวคราวหน้าพี่จะเปลี่ยนเป็นในรถกันแล้วกัน
อาจารย์ไข่อะอาจารย์ไข่เนี่ยเขาตามเทรนนะเขาไม่เคยพลาดนะใช่ไหม หลวงพี่ เฉียบอะปกติผมไม่เคยเห็นอาจารย์ไข่แกออกมาแบบพูดหรือว่าออกมาแสดงความคิดเห็นเรื่องเกี่ยวกับข่าวอะไรอย่างเงี้ยนะนี่ครั้งแรกเลยนะคือแกคงสุดจะทนจริงๆอะ
อุบาททั้งตัวผู้และตัวเมีย
จริงฮะเหลือจะเชื่อและที่ไปกว่านั้นคืออะไรรู้ไหมคนไปขอถ่ายรูปกลายเป็นเน็ตไอดอลกู
สอบถามได้ค่ะ
เป็นกระเทยไหมคะ
เป็นค่ะเป็นเมียน้อยด้วยสอบถามได้
ครับผม
ค่ะ
เป็นกระเทยไหมคะ
เป็นค่ะ เป็นเมียน้อยพ่อมึงด้วย สอบถามได้ค่ะ
เป็นกระเทยไหมคะ
เป็น
เฉียบฮะ ชอบที่สุดอะชอบที่สุดเลย โอ้ย โอ้ยขี้มูกไหลเลย เฉียบ เฉียบอ่ะอุ้ยวันนี้ดีนะดีตั้งแต่ต้นเลยนะ คอรัสในตำนานใส่หูฟังให้ลดเสียง
คนมากมายการที่หยุดฉัน คือสิ่งที่คิดฝันนั้นเป็นไม่ได้ใจหวัง ถึงมือไม้พายแม้ไม่เท่าลาหนาว
ชอบการคอรัส
จะคิดดูให้ดี
เดี๋ยวนึงนะ
คิดว่าจะหยุดฉัน จะหยุดฉันไม่ว่าจะสู
โอ้แค่ไหนก็
งแค่ไหนก็ไป
ไอ
เธอ
โอ้
ไม่มีคำว่าเธอ
โอ้ สูงไปเลย
ได้ใจ เธอ จะหนาวเหน็บหนาว
คอมเมนต์วัดใจคนฟัง เฮ้ย part นี้แม่งโคตรหนักเลยว่ะ part นี้หนักจัดเลยอ่ะนี่ถ้าลดคีย์ไม่ได้ก็ลดสมาชิกครับ โอ้ยหนัก โอ้ยไม่ไหวแล้วอ่ะมันหนักไปอ่ะเนี่ย เฉียบเฉียบ เฉียบอ่ะ อยากได้มัสแตงขับไปโรงเรียนที่บ้านไม่ support มีลูกตอนไม่พร้อมจะมีทำไมเป็นโรคซึมเศร้าแล้วตรวจจากเน็ตฮ่า ตรวจจากเน็ตด้วยนะ ลูกก็แค่อยากได้มัสแตงขับไปโรงเรียนทำไมซื้อให้ไม่ได้ถ้ามีลูกตอนไม่พร้อมจะมีทำไมเป็นโรคซึมเศร้าแล้วนะตรวจจากเน็ต หลุดฮะ แม่งหนักชิบหายแล้วเนี่ย เฉียบเฉียบ เฉียบอ่ะโอ้หนักจัดอ่ะ หนักจัดเลย อะไรอีกอะวันก่อนทะเลาะกับพ่อพ่อถามว่าโตขึ้นอยากเป็นอะไรเราเลยบอกอยากเป็นราชาโจรสลัดพ่อเลยด่าเราบอกว่าโตเป็นควายแล้วยังทำตัวเป็นเด็กอีกคนที่จะเป็นราชาโจรสลัดมีแค่กูคนเดียวครอบครัวไม่ใช่ safe zone โอ้ไม่ไหวแล้ว ผมไม่ไหวแล้ว ลองไปตรวจดูนะผมเป็นโรคซึมเศร้าเหมือนคนเมื่อกี้ เฉียบ เฉียบอ่ะโอ้โหวันนี้แม่ง
ทำอะไรอ่ะ
ชื่อเชียร์เนี่ยลำปางเรียนลำปาง
ทำไมอ่ะเสียงเขาเป็นอย่างนั้นเหรอ
ชื่อเชียร์เนี่ยI am fine
เฉียบ โอเค มึงอย่าได้เห็นมีมจากกูอีกแค่นั้นแหละกูเอาจริงนะรอบเนี้ย อัปปาก้าที่ผมคิดว่าน่ารักจังเลยอ่ะ คือที่เมืองไทยมีไหมอัปปาก้าอย่างเงี้ย ตัวขาวเฉย
หากเราได้เจอ กันอีกสักวันอยากถาม เธอจำฉันได้อยู่หรือเปล่า เธอ
เชี่ยพิมพ์อย่าบูลลี่น้อง หูดูดิ
หากเราได้เจอ
ครับ เฉียบ เฉียบอ่ะโอ้โหหนักหนักอีกแล้วหนักอีกแล้ว
เนี่ยจะมาเอาแขนนะครับเข้าไปใน แขนนะ
อะไรอ่ะ
เริ่มเลยนะแล้วเราจะเสีย
มายากล ที่ตอนที่ผมเคยเล่นอย่างนี้นะแล้วผมจะซ่อนไว้ตรงเนี้ย แล้วก็ เคยทำปะ เอาไปไหนละ
จะเสกเลยนะเสกเข้าไป
อยู่ที่มือ
อมเพียง
อ่ะอมเพียงด้วยอ่ะ ฮะ
นี่นะ อยู่ในนี้แล้วนะครับ
เดี๋ยว
แล้วเราจะเสกมัน
มึงเห็นใช่ไหม
ออกมากันนะครับ
เอาหาไม่เจอเอา
ได้ครับจะเสกออกมา นี่นะครับ
อะไรเนี่ย กูไหลกระตุกเลย เจี๊ยบ อะไรวะเนี่ย
พี่เคยเอาประยุทธ์ไหมครับ
โอ้ยน้อง ไม่เอาครับผมคนเฮียอะไรพูดซอฟต์พาวเวอร์เป็นซอฟต์แวร์ครับ เอาไอ้เฮียครับมันโง่ครับไม่เอาคนโง่
ผมโอนเงินผิดพี่กลับมาด้วยนะครับ
ไอ้เฮีย
กูชอบ
พี่เคยเอาประยุทธ์ไหมครับ
น้ำตากูไหลเลยสัส โอ้ยน้ำตาไหลเฉียบ เฉียบอ่ะโอ้โห
มา วันนี้คำไหนคำนั้นอยู่
เชนโดอาเฉินนะ
ฮัลโหล 5,000 ซับจัดให้วันนี้จัดให้
ทำอะไรแบงค์
นี่แบบว่าจัดให้แบบจำๆเลย
มึงทำอะไร
ว่าวันนี้จะไหม้ละ เอาขอเสียงวัยรุ่นสายเยอะหน่อยเร็ว
อย่าเลย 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 แบงค์ กูกับมึงต้องสักแมตช์ละเอาจริงนะ สภาพกูก็อย่างเงี้ยใน TikTok อะเต็มไปหมด เฉียบอะโอ้โหหมดเลยอะโอ้โหหัวหน้าแก๊งมาเฟียดูไว้โอ้โห อะไรอะฝรั่งนั่งชิลคนไทยจะไหว้ก็ เฮ้ย ขาวมากฮะ เขาคงเมื่อยเขาอะเนาะเขาเดินตลาดนัดเนี่ยเมื่อยขาวมากเลย เฉียบเขาอาจจะไม่รู้ไงคนไม่รู้ว่าคุณผู้ชมนึกออกปะเขาไม่รู้จักวัฒนธรรมเราอย่างเงี้ยเราไปบ้านเขาเราก็ไม่รู้จักวัฒนธรรมเขาอะไรแบบนี้นี่ถ้าปล่อยทิ้งไว้อีกนิดนึงนะเรียบร้อยแดกน้ำแดงด้วยมั้ยแก เมื่อเธอบอกชอบคนคารมดี
ความรักก็เหมือนต้นมะละกอครับเรารักเขาคนไหนที่อยู่ในบ้านที่เราไปปุ๊บมะละกอเราได้ผลแล้วสุกแล้วงี้แล้วก็เอามะละกอนี้ไปให้คนรัก
ดูแล้ว
ของเราเขาก็คงจะดีใจอาจจะตามเรามาอยู่ที่ไร่ที่นา
เฉพาะคำคม หุย เทสดีอะ เจี๊ยบ โหเหมือนมากโอ้โหเหมือนมาก เหมือนมากไอ้เชี่ยเหมือนส่องกระจกเต้นอะ โอ้โหอิงฟ้าโอ้โหอิงฟ้า ฟ้าอะไรวะเนี่ย เหมือนมากเหมือนมาก เฉียบเฉียบ เฉียบอะอิงฟ้าวราหะ ตา
เอ้าพี่ เฮ้ยพี่
อะไรอะ
พี่เป็นไรครับพี่เป็นไร พี่เป็นไรไม่ต้องเสือก อย่ามายุ่งกับกูได้ไหม
สัตว์ที่น่ากระทืบให้ตายเลย
มึงบ้าเปล่า เอ้าพี่ เฮ้ยพี่ พี่เป็นไรครับพี่เป็นไร พี่เป็นไรไม่ต้องเสือก อย่ามายุ่งกับกูได้ไหม
คุณน่ากระทืบเลย จืดจาง จืดจาง กูเหลือจะเชื่อว่ะ โคตรหลุดเลย ไอ้เหี้ยปีมันสึกถูกใจด้วยนะ เฉียบ เฉียบอ่ะ
อยากให้เธออยู่กับเราตอนฝนตกจัง จะได้รู้ว่าเสียงฟ้าร้อง หรือเสียงผมร้อง มันเพราะกว่ากัน
<sighs>
ชอบบรรยากาศการไม่ร่ำไม่ไรรวมวงกับเพื่อน
มึงเป็นอะไรของมึงเนี่ย
รู้ใจจะหาสุขได้ไม่มีเปรียบปรานเลิกสำราญดีน้ำแข็งโซดาแล้วอารมณ์พลัน
หมอ หมอ หมอรับซ่อมสมองไหมฮะ
ก็เปิดประตูสวรรค์ฉันโซดาก็แม่วันเมา
เยอะเนี่ย เจี๊ยบพอมากครับจากใจคนเลี้ยงงูสิง
ด่าผมมาเลย
เอาละ
ด่าตรงๆหน้านี่แหละ
เอาละ เอาละ
ไม่ใช่เรื่องตลก เอาละเครียดอีกแล้ว
ก็บอกให้ด่าไงนี่ยังน้อยไปนะจริงๆ ต่อ
Nuts.
อุ้ย
Free drinks.
อุ้ย ให้ทั้งแพ็คเลย เฉียบ เฉียบอ่ะ โอ้
Pasha Music.
ธรรมะปอง
ธรรมะแท้ไม่มีคำปลอบใจ
บอกเลยจานแดงกูตึงๆเบอร์หนึ่งครับผม ไม่ใช่อะไรก็ไม่รู้ดูดิ
Pasha Music.
ธรรมะแท้ไม่มีคำปลอบใจ
เฉียบผมนี่ love จานแดงจัดๆแค่ละ ไอ้ปีมึงเคิร์มทำไมอ่ะ ยิ้มหาพ่อมึงเหรอ ใช่ยิ้มหาเอาเหรอ เหลือเชื่อเจี๊ยบไม่เอาอย่างงี้ไม่เอาดิอย่างงี้ไม่เอาไม่เอา เฮ้ยคลิปนี้ผมเคยดูแล้ว
หนูติด แม่พาหนูออกไปที หนูเลิกไม่ได้ แม่ หนูติด
แม่พาหนูออกไปที หนูเลิกไม่ได้ หนูติด ขอร้องเถอะขี้มูกไหล นี่ขนาดเคยดูแล้ว โอ้ยเฉียบเฉียบ เฉียบอ่ะคลิปนี้เก่าแล้วฮะ
จัดให้คร
อะไรอ่ะ PRIMKUNG หน่อย
ับ ถ้าเราหมั่นไส้ใคร ให้นึกถึงหน้าเขาไว้แล้วก็สลงที่กระสอบทรายได้เลยนะครับ
ฮะ
อย่างเช่น PRIMKUNG หรือปิมเอ้า
เฮ้อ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 เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวพี่
จัดให้แล้วนะครับ
กูไปทำอะไรครอบครัวมึงเนี่ย กูไปทำอะไรให้มันวะ กูไม่ให้สักเฉียบ อะไรเมื่อใกล้จะถึงวันเปิดเทอม
ตายตายตายเขาก็กินบ่ได้ นั่งห้องไห้
เรียบร้อยฮะ เจี๊ยบ พานี้เบานะ แรกๆอาจจะดูหนักแต่ท้ายๆมันมาเบามาจืดหน่อยไม่เป็นไรพาหน้าว่ากันใหม่นะขอบคุณทุกคนที่ส่งคลิปวิดีโอด้วยนะครับที่ชอบคนไหน follow ติดตามผลงานได้นะ เจอกัน